อ่านนี้แล้วก็ดูเพจเลยอ่ะ
ใช่หรือเปล่านะ
ใช่เปล่าวะ
ใช่ป่ะชื่อใช่ป่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวลองมาดูว่าใช่หรือไม่ใช่
ไม่ใช่พี่
อ๋อยังไม่ใช่เพจที่พุทธโดนโกงเหรอ
ไม่ใช่แต่มันทำหลายเพจมากนะ
อ่าอ่าอ่า
อีข่าวเนี้ยทุกคนต้องฟังนะ
อ่าโอเค
เตือนภัยนะโกรธนะ
ฮะ อ่าฮะ
พูดเมื่อไหร่ก็โกรธนะ
เพราะว่าพุทธโดนไปแล้ว
โดนไปแล้ว
อยากกินทุเรียนเนี่ย
<laughs> แม้ว่าจะเป็นแค่
ทุกวันนี้ได้กินยัง
อะไรจากเพจนั้นเหรอได้กินอะไรล่ะโดนหลอกไงล่ะ
เออ ฉันอุตส่าห์เป็นธุระโพสให้เธอนะ
เออ อ่าฮะ
ฉันต้องปลูกทุเรียนที่สวนผึ้งจ้ะ
อ่าโดนโดนไปโลเท่าไหร่ตอนนั้น
อะไรนะโอ้ตอนนั้นมัน
เป็นพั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 นหกป่ะพี่พุทธโดน
มันเป็นอย่างนี้เว้ยพี่มันขายราคาโปรโมชั่นแปดสิบบาทหรือประมาณร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เห็นแกของถูก
ดูดิ
ซึ่งมันถูกกว่าตลาดมากตลาดมันขายร้อยหกสิบถึงร้อยแปดสิบใช่ไหม
ดีเจระดับ พระเอกระดับประเทศ
เฮ้ยถูกกว่าเยอะเลย
คำนวณแล้ว
เอาห้าโล
โห
แปดห้าสี่สิบเอ้ย
รวยว่ะ
ไม่ใช่ห้าโลด้วยผมจำได้ว่าผมโอนไปประมาณแบบเกือบเกือบสองพันอ่ะ
เออ เออเออเออพันหกจำ
เออ
พัน
ได้
พันหกใช่ไหม
หก
พันหกพันหก
เออนั่นแหละแล้วโอนไปแล้วมันเงียบแล้วมันปิดเพจไปเลยอ่ะ
อืม ถูก
มันบล็อกผมไปเลยอ่ะ
อันนี้คือพี่พุทธโดน
นะครับผม
นี่กำลังกำลังนั่งไล่ดูอยู่นะว่าไอ้เพจที่ผมเคยโดนหลอกมัน
อืม
ชื่อเพจอะไรมันหายไปแล้วอ่ะ
นะฮะวันที่สองพฤศจิกายนนะครับผมกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือว่า ซี ไอ บี นะครับ
ครับ
โดยกองบัญชาการปราบปรามกระทำการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้แถลงการจับกลุ่มนะฮะแก๊งทุเรียนทิพย์นะครับหลังเข้าตรวจค้นนะฮะห้าจุดในพื้นที่จังหวัดสงขลาแล้วก็สุราษฎร์ธานีก่อนจะจับกลุ่มสี่ผู้ต้องหา
สืบเนื่องจากมีผู้เสียหายจำนวนมากเนี่ยรวมตัวกันเข้าแจ้งความว่าถูกมิจฉาชีพหลอกให้ซื้อทุเรียนผ่านเพจ Facebook ชื่อทุเรียนสวนลุงแดงครับ
อ่า
อ่าแต่หลังจากโอนเงินไปแล้วเนี่ย feel พี่พุทธเลยอ่ะก็คือไม่ได้ทุเรียนเนาะจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่ากรณีดังกล่าวเนี่ยมีผู้เสียหายรวมกว่าร้อยรายนะฮะจึงได้สั่งการให้กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสอบสวนสืบสวนก็พบว่ากลุ่มคนร้ายได้ซื้อ Facebook
ครับ
และเพจ Facebook เนี่ย ไปซื้อมา
อืม
จากนั้นนะครับได้มาสร้างเพจชื่อทุเรียนสวนลุงแดง
ครับ
มีผู้ติดตามเนี่ยเกือบ สองหมื่น รายแล้วก็มาขายทุเรียนทิพย์เนี่ยนะฮะ
อืม อ่า
มีการนำรูปภาพทุเรียนมาโพสต์ขายในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาดเหมือนที่พี่พุทธเจอเลย
ครับ
อ่า
สร้างแรงจูงใจด้วยการจัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถม
มา
พร้อมทั้งจ้างให้คนมาคอมเมนต์และรีวิวเจ้านี้อร่อยมากค่ะเคยสั่งแล้วค่ะชอบมากเลยค่ะ
อ่าฮะ หน้ามาล้วนๆ
เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับเพจจนทำให้ประชาชนมีการหลงเชื่อโอนเงินซื้อทุเรียนทิพย์กับกลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มนี้ไป
ครับ
ใช่ครับผมนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถติดต่อได้อีกนะครับพบภายในหนึ่งสัปดาห์มีความเสียหายมูลค่ากว่าห้า
ครับ
ห้าแสนบาทฮะ
จากการที่เขาตรวจสอบมาเนี่ยนะครับผู้ต้องหากลุ่มนี้ได้มีการสร้างเพจนะครับที่เป็นเพจปลอมเพื่อหลอกขายสินค้าทั้งหมดเนี่ยมีสี่เพจคือหนึ่งเลยคือทุเรียนสวนลุงแดง
อ่ะโดนละ
มีคนติดตามนี่ประมาณสักสองหมื่น
สองหมื่นบาทอืม
นะครับมีทุเรียนอีกเหมือนกันเพจทุเรียนพรีเมียมเมืองจันทร์
อ่า อืมคุ้นไหมคุ้นไหม
กูเปล่าวะ เมืองจันทร์เหมือนกันแต่ผมแต่ผมมาลั่งไล่ดูตอนนี้คือเพจมันปิดไปแล้ว
เออเออ
เอ่อทุเรียนพรีเมียมเพจเมืองจันทร์เนี่ยนะมีคนติดตามมาหมื่นสี่
อ่า
นะครับมีเพจแม่เพนอาหารทะเลสดด้วย
ครับ มาด้วยฮะ
มีคนตาม สองหมื่นสามพัน คน
อือฮึ
แล้วก็อีกเพจหนึ่งนี่น่าจะโดนเหมือนกันนะ
ฮะ
ของพี่อาร์ตพศุตม์ใช่ไหม
พี่อาร์ตประสุทธิ์ฮะ
คุณชายหมูกรอบ
สาขาที่สองนะ เป็นสาขาที่สองจ้ะ
อ๋อ
มีมีการเอาภาพของเอ่อพี่อาร์ตอะไรเงี้ยมาใช้ด้วยนะ
คือไปเอาภาพเข้ามาเลยล่ะ
มีคนติดตามหนึ่งหมื่นคน
ครับผม
นี่
จากการหลอกลวงเช่นนี้ในยอดเงินมันไม่สูงแต่มีผู้เสียหายจำนวนมาก
อืม
อืม
อยากขอให้เข้ามาแจ้งความดำเนินคดีหรือว่าแจ้งความออนไลน์เพื่อจะได้ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาได้มากที่สุด
ชื่อเพจมันหายไปแล้ว
อ๋อเหรอ
เออ ตอนนั้นเนี่ยมันก็ประมาณว่าโปรโมชั่นหมอนทอง
อ๋อ
โปรโมชั่นหมอนทองโลละแปดสิบห้า สิบโลส่งฟรีจ้า
อ
เออ๋
อ
โลละแปดสิบห้า
อ่าแปดสิบห้าสิบโลก็แปดร้อยห้าสิบ
ซึ่งในท้องตลาดตอนนั้นร้อยแปดสิบพี่ชาว
อ่าฮะ
เราก็เห็นว่าเฮ้ยโหน่าสนใจว่ะ
โอ้โห
สนใจหมอนทองครับ โลละแปดสิบห้าใช่ไหมครับพี่
โหข้อความสีฟ้าสวย
แล้วมันก็ส่งรูปทุเรียนมาไว้พี่
ๆครับผม
ดูดีเลยอะ
แบบ
เออ
เนี่ย
ดูสวยเป็นหมอนทองเลย
รับสิบโลขึ้นไปจะส่งฟรีค่ะ
เออ อ่าฮะ
รับไหมคะคุณลูกค้า
นี่เป็นไง
ผมตอบไปว่า
ยังไงครับ
รับครับ
อ่า
นี่
อันนี้ตัดแบบแก่จัดเลยใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
เออใจอยากกินอ่ะ
นี่กลัว กลัวทุเรียนกลัวทุเรียนอ่อน
อืม
ใช่ค่ะ
<laughs>
ทุเรียนเนื้ออ่อนจืดสินค้ามีปัญหาทางร้านรับเคลมทุกกรณีค่ะ
อือหือ
โอ้โห
โปรโมชั่นหมอนทองสิบโลแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะอุ้ย
เออ
ถูกว่ะ แล้วก็ส่งเป็นเนี่ยเป็นชื่อ
อ่า
น่าจะเป็นบัญชีม้าเข้ามา
อ่า อืม
โอนแล้วแจ้งสลิปพร้อมที่อยู่มาได้เลยนะคะ
โหเห่มือนทำเหมือนซื้อขายปกติเลย
นี ฟัง
ซื้อขายปกติอีนี่ตัดสินใจเร็วมาก
อ่าฮะ ฝั่งขวาว่าไง
เอาสักยี่สิบโล
โอ้โหเพิ่ม
นี่ได้ประมาณสักกี่ลูกครับ
เอ้ยไม่ได้แล้ว
ยี่สิบโลได้ประมาณแปดลูกค่ะ รับยี่สิบโลใช่ไหมคะ
<laughs> คุณก็คุยเป็นตุเป็นตะนะ
รับยี่สิบโลใช่ไหมคะ
อืม
ลดให้จ้
เอ
เออลด
า
ยเอาแล้ว
ด้วยใจดีจุง
ลดให้ด้วย ยี่สิบโลมันพันเจ็ดนะคะคุณลูกค้า
เออ อ่าฮะ
ลดให้เหลือหนึ่งพันหกร้อยบาทถ้วนค่ะ
พันหก
วายลดให้ต้องร้อยหนึ่งอ่ะ
เอ้ย มีความสุข
ดีใจเป็นที่สุด
เออ
ขอบคุณครับ
ซื้อยี่สิบโล
ทำไมส่วนพี่ขายถูกจัง
เออ
นี่
อ่าฮะ
ไปสงสัยเขาด้วย
ไปสงสัยเขาด้วย
อ่า
อ๋อเป็นราคาโปรค่ะคุณลูกค้า
แล้วตอนนั้นมันร้อยหกสิบร้อยแปดสิบไง
หมดโปรหนูขายโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
นี
อืมน่า
่
หลังจากนั้นไม่เกินหนึ่งนาที
เชื่อถือ
ฮะ
โอนอย่างไวเลยนายพุทธิชัยเกษตรศิลป์
หนึ่งพันหกร้อยบาท
ยังไง
เรียบร้อยฮะชอยเต็มที่เลย
ส่งที่อยู่กันจัดส่งอะไรไปเรียบร้อย
ครับผม
รับยอดค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ผ่านไปสักประมาณวันหนึ่งนะ
อ่า
อ่าตอนนี้ทางร้านเปลี่ยนรอบจัดส่งมาเป็นวันละรอบนะคะคุณลูกค้าเนื่องจากว่าออเดอร์เนี่ยเยอะ
อ๋อมีแจ้งให้ทราบด้วย
ออเดอร์เยอะด้วย
มีแจ้งให้ทราบด้วย จัดส่งรอบเย็นวันนี้แจ้งเลขพัสดุพรุ่งนี้เช้าหน้าเฟซนะคะเราก็ครับผมหลังจากนั้นก็มีการแจ้งอะไรเงี้ยเลขที่พัสดุมาอะไรเงี้ยนะเราเข้าไปเช็คส่งหรือยังนะครับพอดีไม่เห็นชื่อครับ
อืม ค่ะ อ
เอือ
ม
หลังจากนั้นคือไม่มีการ
โอ้
ติดต่ออีก
ตอบโต้อะไรใดๆทั้งสิ้น
ลูกล่อลูกชนก็แน่นอนจริง
บล็อกกูแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยโดนไปแล้วพันหกครับผม
พันหก พันหก
อุตส่าห์ดีใจจะได้กินทุเรียน
เออที่บ้านปลูกแท้ๆเออ
ทั้งแปดลูกเนี่ยยี่สิบโล
เอาตรงนะคุณผู้ฟัง
เออแล้วช่วงนั้นพี่ลิงก็พี่ลิงก็เอามาให้บ่อยด้วยอืม
ใช่ตอนนั้นนะโกรธชิบหาย มันพันหกก็จริงอะนะแต่แม่งโกรธโกรธมันแบบมันคือเหมือนโดนหลอกอะมันคือศักดิ์ศรีมันคือแบบเฮ้ยทำไมวะ
อืม อ่าฮะ อืม
ทำไมกูพลาดวะ
มึงเอาความอยากทุเรียนของคนมาล้อเล่นได้ยังไง
อ่าฮะ
เออแบบโกรธโกรธแบบโกรธมากอะ
นะครับแต่พุทธก็ได้กินรุ่งขึ้นเฮียก็เอามาให้กินแล้วไม่ใช่เหรอ
ฮะใช่เฮียไม่ให้กินไง
อ่านั่นแหละ
เฮียมาตอกย้ำอ่ะ
สงสารไงตามซื้อให้หมอนทองด้วย
อืม ไม่ว่าจะซื้อของอะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่แค่ทุเรียนนะผ่านทางเพจอะไรก็แล้วแต่เช็คให้ดีนะครับ
อือฮึ ถูกต้องพุทธครับ
ครับ
แจ้งฟาร์มสิครับ
ตอนแรกก็อยากแจ้ง
แจ้งความ
มันจะได้เป็นคดีใหญ่ครับพี่
<laughs> เอาตรงๆตอนนั้นน่ะอาย
อืมพี่จะได้เป็นผู้นำทางด้านนี้เลยเอาให้มันเข็ดหลาบพี่
อืม
เห็นเรื่องทุเรียนแล้วมันทิ่มแทงหัวใจใช่ไหมครับพี่
สุดๆสุดๆเลือดขึ้นหน้า
อืม ครับผม
ผมจะไปซื้อสวนทุเรียนละ
อ่าคุณปลูกแล้วนี่ตอนนี้
ผมแก้ปัญหาอย่างถูกปลูกด้วยแล้วผมจะซื้อด้วยสวนที่มันแบบที่มันมีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม เดี๋ยวก็โดนโกงสวนอีก
<laughs>